นิยามการบูลลี่ คือ พฤติกรรมก้าวร้าวที่คนหรือกลุ่มคนที่มีความได้เปรียบทางใดทางหนึ่งกระทำต่อผู้ที่เสียเปรียบหรืออ่อนแอกว่าอย่างต่อเนื่อง จนผู้ถูกกระทำรู้สึกแย่ เจ็บปวด หรือเกิดความเครียด ซึ่งการกระทำดังกล่าวอาจเป็นการใช้กำลัง การใช้ถ้อยคำทำร้ายจิตใจ การใช้แรงกดดันทางสังคม การกีดกันลิดรอนสิทธิ หรือการกระทำใดๆก็ตามที่ส่งผลเสียต่อความรู้สึกในเชิงลบ การบูลลี่แบ่งออกเป็น 4 ประเภทหลักๆ คือ 1. การบูลลี่ทางร่างกาย เช่น การชกต่อย การตบตี 2. การบูลลี่ทางสังคมหรือด้านอารมณ์ เช่น การกดดัน การยั่วยุ หรือการแบ่งแยกให้ออกจากกลุ่ม 3. การบูลลี่ทางวาจา เช่น การพูดจาดูหมิ่น เหยียดหยาม หรือการนินทา 4. ไซเบอร์บูลลี่ เป็นการกลั่นแกล้งผ่านทางโลกโซเชียลออนไลน์ ซึ่งเป็นการกระทำที่แพร่หลายมากในปัจจุบัน เช่น การโพสต์ข้อความโจมตีสื่อเฟซบุ๊ก การหลอกลวง การส่งข้อความคุกคามทางเพศ หรือใช้ถ้อยคำหยาบคายจนทำให้อีกฝ่ายอับอายและเสียความรู้สึก
เออแล้วงานวันนี้ที่อาจารย์สั่งอะเราจะทำกันวันไหนอะ
วันนี้ไหม
วันนี้ก็ได้นะแต่ว่าเรามีเรียนบ่ายสองอะงั้นเจอกันตอนบ่ายสามค่ะ
ได้ดีงั้นฟางมารอพวกเราก็แล้วกัน ซื้อของกินมารอพวกเราด้วยนะ มีตังค์ไหม
ไม่มีครับ
อ่ะ ตังค์เอาไปก่อน ประมาณ 500
อืม ซื้อโค้กหน่อย โอเคงั้นเจอกันบ่ายสองเนาะ
เฮ้ย มานานหรือยัง
เพิ่งมาครับ
เว้ยถนนเต็ม
นี่ตังทอนครับ
ไม่ต้องคืนเราหรอก บ้านนายจนไม่ใช่เหรอ เก็บตังค์ไว้ซื้อข้าวกินสิ
อืม
ขอบคุณครับ
ตั้งใจทำงานนะแม่เราบอกว่าถ้าเทอมนี้เราได้เออ่ะแม่เราจะออกรถให้ด้วยอ่ะ
เหมือนกันเลยพ่อแม่เราก็จะซื้อมือถือให้ใหม่เหมือนกัน
ส่วนเรานะ ถึงเราได้เกรดอะไรอ่ะ เราไปขออ่ะพ่อเขาก็ซื้อให้อยู่แล้วแล้วนายล่ะ
อ๋อเราไม่ได้อยากได้อะไรหรอกครับ
ใช่หรือเปล่าหรือพ่อกับแม่ไม่มีตังค์
ฟ้างงานใกล้เสร็จหรือยัง
ใกล้แล้วครับ
อืม พวกเราขอกลับก่อนได้ไหมอ่ะพอดีมีนัดต้องไปที่อื่นต่อ
อ๋อได้ได้ครับ
เฮ้ยฟังเราก็มีนัดเหมือนกันนะเดี๋ยวเราจะไปดูหนังต่อ
ครับผม
เราก็มีเหมือนกันงั้นเราฝากงานทำด้วยนะ
อ๋อได้ครับ
เออเราฝากด้วยได้ไหมวิชาเดียวกันเลย
อ่าได้ได้
เราฝากด้วยคนฟัง
ขอบคุณครับ
เฮ้ยนั้นเรากลับก่อนนะ
ครับผมเจอกันครับ
ฟาง
อ้าวอ้อย
เมื่อกี้เพื่อนเหรอ
ใช่เมื่อกี้เพื่อนเราเอง
พวกเขาดูรวยกันจังเลยนะถือ iPad กันคนละเครื่องเลย
อ๋อ ก็ปกติแหละฐานะบ้านเขาดี
เหรอ
ใช่
แล้วงานอะไรเยอะแยะเนี่ย
อ๋องานของเพื่อนเราอ่ะ
อ้าวทำไมล่ะ
อ๋อพอดีเพื่อนมีธุระเลยฝากให้เราทำงานให้
เฮ้ยได้เหรอเหมือนพวกเขามาหลอกใช้ฟางเลยนะ
อืม ไม่หรอกเพื่อนกัน ช่วยช่วยกันไป
ฟางเต็มใจว่างั้น
ใช่ก็ต้องเต็มใจละเพราะว่าคณะเดียวกัน เรียนวิชาเดียวกัน
อืม เออเออเออไม่เป็นไรเราจะกลับยัง
อ๋อก็กำลังจะเก็บของกลับแล้วออยจะกลับเลยไหม
เออมาเดี๋ยวกลับด้วย
อ่า
ไปช่วยเก็บของ เอาถือด้วย เรามีสมุด
เฮ้ยฟ้างมันส่งงานมาให้เราแล้วนะเว้ย
ฟางก็มีผลประโยชน์ต่อเราดีนะ
เฮ้ยแต่เราว่ามันจนนะมันไม่ค่อยเข้ากับพวกเราเท่าไหร่
อืม เออเราก็ว่าอย่างนั้นแหละดูเมื่อวานดิมันแต่งตัวอะไรมาก็ไม่รู้เสื้อก็เก่าๆกางเกงเก่าๆรองเท้าก็รองเท้าแตะเราว่ามันไม่เข้ากับเราอ่ะ
งั้นเราคบกับมันแค่ตอนทำงานก็พอแล้ว
อืมอืม
จากมุมมองของผู้โดนกระทำ ผู้โดนกระทำอาจจะมีความเครียด ซึ่งความเครียดเหล่านั้นนะไม่ส่งผลต่อผู้กระทำเลย ผมอยากให้ทุกคนนะรักษาคำพูดของตัวเองและรักษาน้ำใจด้วยนะครับ
มุมมองของผู้กระทำที่ชอบไปบูลลี่คนอื่นคือในมุมมองเราอะเราคิดว่าเขาอาจจะทำไปโดยที่เขาไม่รู้ตัวว่ามันจะส่งผลเสียต่อคนที่เขาไปบูลลี่ใช่เขาอาจจะไม่รู้ตัวเลยแล้วทีนี้เราคิดว่าการวิธีแก้ไขคนพวกเนี้ยเขาควรจะปรับมุมมองเปลี่ยนทัศนคติให้มันดีกว่านี้อะไม่ควรคิดว่าใครรวยใครจน ใช่แล้วมันจะทุกคนจะเท่าเทียมกันจะไม่มีการบูลลี่กันจะมีความเห็นอกเห็นใจกัน